ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 7 นะครับบทนำนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อาจารย์ชบาชิระเข้ามานะครับ และได้อธิบายเกี่ยวกับงานเทศกาล1นะครับปี2เนี่ยจะได้แต้มคนละ 5,000 ไว้ใช้ในการเตรียมงาน หรือว่าไว้ใช้ในงานเทศกาลส่วนปี 1 นั้นจะได้คนละ 5,500 ปี 3 จะได้คนละ 4,500 2นะครับจะมีการมอบแต้มเพิ่มเติมให้สำหรับผู้ที่ทำกิจกรรม เช่นสภานักเรียนหรือชมรม 3นะครับแต้มที่ให้ไปนั้นนะครับเมื่อสิ้นสุดเทศกาลเนี่ยก็แต้มที่เหลือนะครับจะถูกเก็บคืน4นะครับที่1ถึง4นะครับได้แต้ม100แต้มห้อง5ถึง8ได้50แต้มห้อง9ถึง12ไม่ได้อะไรเลยเงินเพิ่มเติมของห้องโฮริกิตะนั้นนะครับมีคนได้แต้มเพิ่มทั้งหมด12คนโฮริกิตะนะครับที่เป็นสภานักเรียนได้10,000แต้มซูโดนะครับที่มีชมรมได้10,000แต้มและโอโนเดระนะที่มีชมรมอีก1คนก็คือได้อีก10,000แต้มฮิราตะนะครับได้ 3,000 อากิโตะได้อีก 1,000นะครับมีที่ไม่ได้บอกด้วยนะครับแต้มเพิ่มเติมนะครับรวมกันได้ 39,400 นะครับโดยห้องของซากางิเนี่ยรวมกันได้ 18,800 แต้มห้องริวเอ็น 17,000 แต้มห้องอิจิโนเซะได้ 26,600 แต้มสรุปคือห้องของโฮริกิตะได้แต้มเพิ่มเติมมากที่สุดในเทศกาลนี้นะครับไม่สามารถใช้แต้มนอกเหนือจากแต้มที่โรงเรียนมอบให้ได้ทำให้ห้องของโฮริกิตะนั้นมีแต้มรวมทั้งหมด 229,400 อาจารย์นะครับอธิบายต่อเกี่ยวกับแขกโดยแขกนั้นนะครับจะเป็นผู้เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนหรือครอบครัวของพวกเขาเช่นพนักงานห้างเป็นต้นแขกนั้นนะครับมีหลายช่วงอายุโดยช่วงอายุ 30-40 นั้นจะมากที่สุดรองลงมาคือต่ำกว่า 20 และ 50 ตามลำดับแขกผู้ใหญ่นะครับมีทั้งหมด283คนได้แต้มคนละ 10,000 แต้มและเด็กนะครับมี202คนได้คนละ 5,000 แต้มรวมทั้งหมดนะครับ483คนแต้มทั้งหมดของแขกคือ 3,840,000 แต้มผู้ชนะนะครับนับจากยอดขายนะว่าห้องไหนเนี่ยขายได้เยอะที่สุดและอาจารย์ประจำชั้นไม่สามารถใช้แต้มในการใช้บริการห้องตัวเองได้การชำระเงินนะครับชำระผ่านแอปในโทรศัพท์ทำให้โรงเรียนนั้นติดตามยอดขายได้และแอปนะครับจะไม่สามารถใช้ได้เมื่อเทศกาลนั้นสิ้นสุดลงคือเวลา 16 นาฬิกาและแล้วนะครับก็มาถึงช่วงถามคำถามนะครับโฮริตะนะถามว่าถ้าทุกห้องเนี่ยมีแต้มที่ได้จากการขายเท่ากันจะจัดลำดับยังไงซึ่งอาจารย์ครับก็อธิบายว่าถ้าเท่ากันทุกห้องเนี่ยทุกห้องก็ได้100แต้มห้องหมดอาจารย์นะครับอธิบายต่อว่ายอดขายนั้นจะทราบเมื่อหมดเวลาเท่านั้นทำให้โอกาสที่ยอดขายเท่ากันเนี่ยเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นนะครับมีการประกาศผลสอบกลางภาคเทอม2นะครับอันดับที่1ยูคิมุระอันดับที่2โฮริกิตะและมีสิ่งแปลกปลอมปรากฏอยู่ที่อันดับที่11นั่นเองนะครับก็คือชื่อของซูโดทำให้แอป OA ของซูโดด้านวิชาการนั้นเป็น C บวกและไอโนโคจินะครับคิดว่าเรื่องซากุระกับเรื่องซูโดเนี่ยจะทำให้คนในห้องเนี่ยตั้งใจมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะสำหรับสรุปนะครับปี2เล่มที่7บทนำนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ